เปิดดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นเช่นไร เรามาดูเจาะลึกถึงพื้นดวงและตามวันเกิดของคุณกันได้เลย สวัสดีครับทุกท่าน เรามาเริ่มทำนายดวงปี สองพันห้าร้อยสิบหก กับชาวลัคนาราศีเมษกันได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าปี หกหก นี้เป็นปีที่มีดาวใหญ่ยกย้ายถึง สี่ ดวงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวราหู และดาวมฤตยูครับ อาจารย์จะมีคำพยากรณ์แบบภาพรวมให้ทั้งหมดเลย แล้วนอกจากนั้นครับ ยังมีคำพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีตามพื้นดวงเกิดของคุณ อ่า จะมีครบทั้ง สิบสอง เรือนภพหรือ สิบสอง เรื่องราวนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีคำพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีตามวันเกิดอีกครับ เช่นเกิดวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธครับ อ่า จะมีให้ครบทั้ง แปด วัน เอาเรือนภพของเราบวกกับวันเกิดของเรานะครับ นี่แหละจะเป็นคำพยากรณ์ของเราแบบเจาะลึกถึงพื้นดวงเกิดของเราอย่างแท้จริงเลยครับ ที่ได้มีช่องนี้เพียงช่องเดียวเท่านั้นเลยนะครับ ตรงนี้ อ่า เรามาเริ่มกันก่อนเลยนะครับ ที่ดาวพฤหัสบดีย้ายครับ ก็ต้องบอกแล้วครับว่าดาวพฤหัสบดีย้ายวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ นับๆแล้วก็อีกไม่กี่เดือนแล้วนะครับ และอยู่ไปหนึ่งปีเต็มๆครับ ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โอ้โห เต็มๆ ดาวพฤหัสบดีมาทับลัคนาเราแล้ว โอ้โห นี่ครับเลขห้า อยู่บนลอลิงกับตัวเรานั่นเอง และแถมดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งราชาโชคฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง โอ้โห มีอำนาจดุจพระราชาเลยนะครับ เราจะยิ่งใหญ่ใหญ่โต หลายสิ่งหลายอย่างมันจะมาเองไหลมาเทมา โอ้โห ดีอย่างที่สุด ดีแบบอันดับหนึ่งในสิบสองราศีเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ โอ้โห ยินดีด้วยครับ เนี่ยแล้วเรามาดูความหมายกันบ้าง ดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนสุภะและวินาศ มาตนุก็คือทับตัวเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้บอกเลยครับ ทำอย่างนี้นะครับจะดีคือออนไลน์ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ เพราะเรือนสุภะเป็นเรือนต่างแดน เห็นไหมทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเนี่ยอันนี้ดีนะครับมีการเดินทางแน่นอนครับ สุภะแปลว่าเดินทาง วินาศแปลว่าไม่ได้อยู่กับที่ เกิดอีกที่หนึ่งไปได้ดีอีกที่หนึ่งแสดงว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหนไม่รู้ แต่ที่เรารู้หลัง สิบเก้า เมษายนไปแล้วต้องมีชีพจรลงเท้ามากขึ้นนะครับ จะดี ฮ่า อย่าอยู่นิ่ง อย่าอยู่กับที่มากนัก ถ้าอยู่กับที่ก็ต้องสื่อสารเจรจา ออนไลน์ติดต่อโซเชียลเข้ามาเกี่ยวข้องครับ จะมีมุมประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นี่จะพารวยครับ ราชาโชคก็คือมีโชค มีเงิน มีทอง มีความสำเร็จ มีความร่ำรวย เออ บอกเลยเนี่ย หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง นอกจากเรื่องงานเรื่องเงินดีแล้วเนี่ยเรื่องความรักก็มาด้วยครับหัวใจพองโตตกหลุมรักใครโสดมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่เจอคนที่ใช่เวลาที่ใช่ ใครมีคู่แล้วมีเกณฑ์ลงเอยแต่งงานสั่นกระดิ่งเข้าประตูวิวาห์ชุดเจ้าสาวเจ้าบ่าวต้องมาแล้วนะครับหนึ่งปีเต็มๆเมษาหกหกถึงเมษาหกเจ็ดครับโอ้โหความรักก็ดีเงินงานดีหมดดีทุกเรื่องอ่านี้บอกได้เลย นะครับนี่ครับรวยเป็นเศรษฐีอ่าแล้วก็ต้องบอกอะไรโชคดีจ้าก็คือ lucky in love and lucky in game นี่คือตัวเรานะครับยินดีด้วยครับและราชาโชคคือเสริมคือว่าผู้ชายจะมีเกณฑ์ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น เพราะนั้นจง มีผู้ชายเป็นสื่อกลางเป็นคนกลางเป็นจิ๊กซอว์แห่งความสำเร็จครับสินค้าเกี่ยวกับผู้ชายจะขายดีผู้ชายจะเจรจาติดต่อทำให้เราประสบความสำเร็จปิดการขายได้อะไรแบบนี้ไปคุยกับคุณพ่อเยอะๆแฟนที่เป็นผู้ชายเยอะๆลูกค้าที่เป็นผู้ชายเยอะๆอะไรแบบนี้นะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้ชายจะมาแรงมากอันนี้บอกได้เลยนะครับนะอันนี้คือดาวพฤหัสบดีย้ายนะครับอ่ายังมีต่อนะครับ เป็นดาวเสาร์ย้ายครับเลขเจ็ดครับ ก็ย้ายหนึ่งมีนาอ้าวย้ายก่อนด้วยนะครับและอยู่ไปสองปีครึ่งครับถึงสิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโอ้โหโดดเด่นสิครับกัมมะลาภะด้วยโอ้โห ดาวพฤหัสบดีว่าดีแล้วนะดาวเสาร์อีกหนึ่งดวงครับ ไปลอยอยู่ในภพลาภะเป็นดาวการงานงานเป็นลาภะก็งานเป็นโชคเป็นลาภไง ก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเข้าวินแข่งขันอะไรก็ได้แชมป์ได้อันดับหนึ่ง success ประสบความสำเร็จฮ่ากราฟขึ้นธุรกิจขึ้นหรือตัวเราเป็นราชการก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไงครับโอ้โหขยับขยายกิจการเปิดร้านใหม่เอาเลยจัดหนักจัดเต็มนะครับหนึ่งมีนาไปแล้วดีๆทั้งนั้นแล้วอยู่นานด้วยครับสองปีกว่าอยู่ไปถึงปีหกแปดนะโอ้โหไม่ธรรมดาสิครับตรงนี้ก็จะร่ำรวยก็เป็นเศรษฐีอีกแล้วครับกองเงินกองทองเห็นไหมแต่ผมก็ฝากไว้นิดนึงว่า ดาวเสาร์ไปอยู่ในบ้านพระราหูครับพระราหูนี่จะโดดเด่นภาคกลางคืนอ่าหรือสองโดดเด่นในเรื่องของออนไลน์ใช้เทคโนโลยีโซเชียลมาบวกกับการทำงานที่เรามีจะประสบความสำเร็จใช้เทคโนโลยีเยอะๆนะครับจะยิ่งดีแต่ให้รู้แหละครับว่าการงานเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีจะเปลี่ยนงานขยับขยายงานจะหางานใหม่ทำได้หมดเลยหลังหนึ่งมีนาไปแล้วสุดยอดจริงๆครับยินดีด้วยครับ อ่าและต่อมาครับในไทม์ไลน์ใกล้ๆกันดาวมฤตยูย้ายแล้วครับจากที่ทับตัวเราเมื่อเดือนธันวา แปดมีนาหกหกย้ายอยู่ยาวไปถึงสิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองครับอีกเจ็ดปีเต็มๆเข้าเรือนการเงินครับ นี่ไม่ได้มีเรือนภพพระดาวมฤตยูไม่มีเรือนภพแต่ให้รู้ว่ามฤตยูเข้าเรือนการเงินจะเป็นเช่นไรครับแน่นอนไฮเทคเทคโนโลยีโซเชียลอินโนเวชันความคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆคิดนอกกรอบดีๆทั้งนั้นเลยแล้วให้จับตามองนะครับเงินบาทดิจิตอลครับเขาเรียกว่าสกุลเงินดิจิตอลจะมาแรงมันยิ่งกว่ายิ่งกว่าโอนเงินออนไลน์นะมันไปไกลกว่านั้นนะครับอันนี้ผมทายไว้เลยเพราะลัคนาราศีเมษเป็นดวงเมืองและดวงโลกด้วยเพราะนั้นโลกเราก็จะไปปฏิวัติด้านการเงินนะครับเป็นเงินดิจิตอลแล้วไม่ใช่มีเงินดิจิตอลนะทรัพย์สินดิจิตอลก็จะต้องมาก็จะส่งผลให้ราศีเมษใครที่ได้ใช้ตามนี้ก็จะร่ำรวย แต่ถ้าใครที่ไม่เขาเรียกอะไรไม่ปฏิวัติตัวเองไม่ขยับขยายไม่เปลี่ยนแปลงจะอยู่เฉยๆอยู่กับที่อันนี้จะลำบากเงินมนุษย์ยูจะทำให้เราหมดเงินได้นะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่มุมใหม่คิดใหม่ศึกษาเรื่องราวใหม่ๆประสบความสำเร็จแล้วอย่าลืมว่าดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งการเรียนรู้เป็นดาวแห่งความสำเร็จเป็นดาวการศึกษาเป็นดาวธรรมะเป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยอุปถัมภ์เราขอให้เราตั้งใจเรียนรู้รู้เรื่องอย่างแน่นอนประสบความสำเร็จ ใครเรียนอยู่มีเกณฑ์จบ ได้งานได้ครูบาอาจารย์ดีไปเรียนต่อไปสอบเข้าแข่งขันชิงชัยอะไรประสบความสำเร็จหมดเลยเห็นไหมดาวมาทับลักเนี่ยดีมากเลยนะครับการเรียนการเขียนการอ่านการศึกษาประสบความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่จากที่ไม่ค่อยอุปถัมภ์ก็อุปถัมภ์เรามากขึ้น เนี่ยเห็นไหมแล้วก็อย่าลืมเรื่องทรัพย์สินดิจิตอลด้วยมาแน่นอนภายในเจ็ดปีนี้นะครับ อ่าแล้วก็ ดาวราหูครับอ่าย้ายปลายปีครับสุดท้ายก็คือสิบเจ็ดตุลาคมเห็นไหม แล้วก็อยู่ยาวถึงห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลยเห็นไหม ก็ต้องบอกว่าราหูเนี่ยมาจากเรือนลาภะโชคลาภเป็นวินาศก็โชคลาภไม่ค่อยมีก็ได้แต่ก็อย่าลืมว่าไม่ใช่ว่าจะเสี่ยงโชคไม่ได้นะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นราชาโชคทับตัวเราเห็นไหมก็แปลว่าจะมีโชคจากช่องทางอื่นที่ไม่ต้องไปเสี่ยงโชคแล้วรวยไม่ต้องไปหวังรวยจากตรงนั้นหลังปลายปีนะครับ ไปรวยจากช่องทางอื่นหรือรวยตั้งแต่เมษามาแล้วก็ได้นะแล้วต่อมาครับ ดาวพฤหัสอยู่ครับเป็นดาวที่ดีดาวแห่งความสำเร็จส่วนดาวราหูเป็นดาวบาปพระเคราะห์เป็นดาวแรงเป็นดาวกรรมเก่าย้ายออกจากตัวเราสิบเจ็ดตุลาก็ยิ่งเฮดังๆสิครับเพราะนั้นรู้ไว้เลยว่ายิ่งดีมากยิ่งราหูย้ายออกยิ่งดีกับเราครับอ่าเพราะนั้นเมษก็จะหายเหนื่อยหายเจ็บหายจนค้นพบความร่ำรวยความสำเร็จครับอ่ารู้ไว้เลยนะครับตรงนี้นี่คือภาพรวมนะครับ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาดูแบบเจาะลึกนะนะดาวพฤหัสเนี่ยผมทำคลิปนี้ไว้แล้วนะใครยังไม่รู้ผมฝากลิงก์ไว้มุมขวาบนแตะเข้าไปดูแล้วทำตามได้ก็จะรู้นะครับแต่ถ้าจนแล้วจนรอดทำไม่เป็นนี่เลยครับผมมีแผนสำรองเห็นไหมทำอะไรต้องมีแผนสำรองแล้วจะดี นี่ครับสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับหรือจะเซฟภาพนี้ไว้ในมือถือก่อนแล้วไปเปิดสแกน คิว อาร์ Code เอาก็จะมีเว็บไซต์ขึ้นมานะครับให้ใส่วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับเราก็จะรู้ลัคนารู้เวลาเกิดนี่ต้องขอบคุณอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์มาณที่นี้ด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนทำเว็บไซต์นี้ขึ้นมานะครับ นี่เลยครับจะได้ภาพนี้ขึ้นมาเลยครับเราเช็คก่อนนะครับว่าดาวพฤหัสบดี อ่าลัคนาเราอยู่ไหนเช่นเนี่ยลอลิงวงกลมสีแดงเนี่ยอย่างเงี้ยอยู่เมษเนี่ยคือเรานะครับแต่ถ้าผูกมาแล้วไม่ใช่เนี่ยไปฟังคลิปที่มันเป็นลัคนาตรงนั้นนะครับก็จะมีบอกผมทำให้ครบสิบสองราศีแน่นอน แล้วก็ต่อมาครับเราไปดูเลขห้าพอเราเป็นเมษแล้วนะเราไปดูเลขห้าในวงในอ่ะเลขห้าไทยอ่ะอยู่ไหนอันนี้ในกรอบสีน้ำเงินไปอยู่มีนครับวงนอกอ่ะคือมีนเลขห้าพออาจารย์พูดถึงราศีมีนในดวงเกิดนั่นคือความหมายเราแล้วก็ไปฟังเช่นเราเกิดวันพุธก็ไปดูความหมายวันพุธเอามาบวกกันก็จะเป็นความหมายของเราแบบเจาะลึกถึงพื้นดวงครับที่แม่นยำแบบสุดๆเลยก็ได้นะครับตรงนี้จะบอกว่าจะสำเร็จจากอะไรนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ครับดาวพฤหัสบดีเลขห้าสีดำเนี่ยเป็นดาวจรไงที่จะจรมาวันที่สิบเก้าเมษายนหกหกนะครับแต่ประเด็นสำคัญอยู่ที่ตอนเกิดนี่แหละครับมันทำให้เราแตกต่างกันสำเร็จมากสำเร็จน้อยเช่นดาวพฤหัสบดีสถิตราศีมีนไม่ได้เกิดนี่คือผูกดวงมาแล้วเลขห้าอยู่ราศีมีนครับอยู่ตำแหน่งนี้นะอันนี้ผมก็ต้องบอกว่าดาวเกิดอะดาวพฤหัสบดีเป็นวินาศมาตั้งแต่เกิดครับอ่าแต่จรมาดีครับได้ราชาโชคหมายความว่าไงจะประสบความสำเร็จจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศออนไลน์โซเชียลนะครับซิกแซกพลิกแพงแก้ปัญหา อ่าแล้วก็ต้องยอมเหนื่อยกว่าคนอื่นถึงจะประสบความสำเร็จก็ดาวไปอยู่ในเรือนวินาศก็จะเป็นแบบนี้หรือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาหนุนหลังอ่าต้องไปคุยกันลับๆไปคุยกันนอกรอบอะไรแบบเนี้ยถึงจะประสบความสำเร็จ เห็นไหมคือยังสำเร็จได้นะแต่ว่าต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นนะครับเนี่ยรู้ไว้เลยถ้าดาวเราอยู่เรือนวินาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจทำแล้วไปทำอะไรที่มันไกลๆหน่อยต่างจังหวัดต่างประเทศแก้ปัญหาเยอะๆแล้วจะดีครับอ่านี่อันแรกนะครับ ต่อมาครับดาวพฤหัสบดีตอนเกิดอยู่ราศีเมษครับอันนี้ชัดเจนเห็นไหมอยู่ในเรือนวินาศมันจะเหนื่อยมากครับกว่าจะสำเร็จ แต่พอดาวพฤหัสบดีตอนเกิดอยู่เมษแล้วก็จรมาเมษเนี่ยเห็นไหมราชาโชคเดิมเจอราชาโชคจรมันก็สำเร็จปัง ผู้ชายให้โชคหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมาง่ายๆมาแบบไม่เหนื่อยมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู เป็นครูบาอาจารย์ก็สำเร็จหรือจะไม่ได้เป็นหยิบจับอะไรมันได้หมดอะมันดีอยู่แล้วแล้วดีจรอะแทบไม่ต้องพูดอะไรมากขอแค่ลงมือทำอย่างแท้จริงสำหรับความสำเร็จที่แท้ทรูอย่างแน่นอนครับ ต่อไปครับดาวพฤหัสบดีตอนเกิดครับไปอยู่ในราศีพฤษภโอ้โหนี่ก็ดีครับเพราะเข้าเรือนการเงินมีเกณฑ์ร่ำมีเกณฑ์รวยมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง โอ้โหดาวดาวแห่งการสอนสอนแล้วรวยเออหรือ เขาเรียกอะไรใช้ความรู้ปัญญาพารวยนี่ทำไปเลยจะมีโชคมาประสบประสบความสำเร็จอันนี้ดีครับแล้วจะรวยมากด้วยเพราะพื้นดวงเดิมดีครับ ต่อไปครับดาวพฤหัสบดีตอนเกิดอยู่ราศีมิถุนครับอันนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นปุปุปะปะนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ได้ดีเท่าคนที่ตอนเกิดอยู่ราศีเมษราศีพฤษภนะครับแต่ถามว่าทำยังไงล่ะถ้าอยากเท่ากับเขาอะทำเป็นสองเท่าสามเท่าสี่เท่าห้าเท่าสิครับเพราะมันได้แค่ครึ่งเดียวถ้าทำสองเท่าก็ดีขึ้นแน่นอนอ่าให้รู้สองดาวพฤหัสบดีอยู่ภพ ภพสหัชชะแปลว่าอะไรต้องคอยสื่อสารเดินทางเจรจาติดต่อโซเชียลออนไลน์เยอะๆจะพารวยอ่าอยู่บ้านดาวพุธต้องเจรจาสื่อสารติดต่อคิดพูดอ่านเขียนทำเยอะๆดีประสบความสำเร็จอ่าเห็นไหมมันมีบอกนะครับตรงนี้ว่าได้จากอะไร นี่ครับดาวพฤหัสบดีตอนเกิดอยู่ราศีกรกฎอันนี้ก็ดีสุดๆไม่แพ้กันเพราะได้ตำแหน่งมหาอุดที่แปลว่ายิ่งใหญ่ พื้นเดิมดีอยู่แล้วจรมาดีแปลว่าจะประสบความสำเร็จใหญ่มากแบบระเบิดเถิดเทิงบิ๊กแบงก็ได้เห็นไหมเพราะนั้นนี่แหละทำให้มันแตกต่างกันถ้าใครฟังถึงจุดนี้จะเข้าใจแล้วทำไมอยู่ราศีเดียวกันทำไมได้ดีไม่เท่ากันเออนะ พระผู้ใหญ่เมตตาบุญธรรมแบบสุดๆพื้นเดิมได้ปทุมเกณฑ์มีเมตตามหานิยมอยู่แล้วโอ้โหบวกกระจรเข้าไปอีกยิ่งดี อยู่ในเรือนพระจันทร์แปลว่าอะไรต้อง service บริการยิ้มแย้มแจ่มใส อยู่ในเรือนพันธุได้ดีจากบ้านอสังหาริมทรัพย์คนในครอบครัวเพราะฉะนั้นอันนี้มีเกณฑ์ทายว่าได้บ้านได้รถใหม่อย่างแน่นอนโอ้โหชัดเจนและฟันธงนะครับ เห็นไหมหรือไปคุยกับครอบครัวเยอะๆจะมีอะไรดีๆธุรกิจครอบครัวก็ดีแต่ถ้าไม่มีก็นั่นแหละสร้างบ้านสร้างครอบครัวกันได้เลยลงเอยแต่งงานก็ได้ นะหรือถ้าให้ดีก็คือพูดง่ายว่าประสบความสำเร็จครับถ้ามันไปเกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินอสังหาได้ด้วยยิ่งดีครับเออนะ ต่อไปครับ ดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีครับอยู่ราศีสิงห์ตั้งแต่เกิดอันนี้ไปอยู่ในภพปุตตะปุตตะแปลว่าลูกและบริวารเพราะนั้นจะได้ดีได้ดีจากลูกน้องโอ้โหลูกน้องขยันได้ลูกน้องใหม่ๆลูกน้องที่มีความรู้ความสามารถสูงมีศักยภาพทำให้เรารวยอ่าจัดไปปุตตะแปลว่าโปรเจกต์แปลว่าโปรเจกต์ทำงานระยะสั้นๆจะส่งผลดีกับเราลูกมีเกณฑ์สอบติด ลูกมีเกณฑ์ให้ความสุขกับเราได้อ้าวนี่ทายดีเลยเห็นไหม หรือ การเสี่ยงโชคก็ได้อ่ะได้หมดอ่ะอันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรเพราะว่าไม่ได้มีตำแหน่งอะไรอย่างมากมายนะครับ ต่อมาครับดาวพฤหัสบดีตอนเกิดครับอยู่ราศีกันบ้างครับ อันนี้อยู่ในเรือนอลิและได้เป็นปปุปปะอีกโอ้โหบอกเลยว่าต้องเข้าไปซิกแซกพลิกแพงแก้ปัญหาเรียนอีกอย่างไปทำอีกอย่าง อ่าเอาความรู้ไปต่อยอดไปทำในโลกออนไลน์เยอะๆ ไปซ่อมแซมให้เขาเยอะๆ ไปแก้ให้เขาเยอะๆอันนี้ถึงจะดีนะครับแล้วก็ทำดีกับบิดามารดาครูบาอาจารย์ทำในสิ่งที่ถูกต้องถูกกฎหมายถูกศีลธรรมคุณก็จะผ่านได้ก็จะได้ดีแต่ถามว่าได้ดีอือหือต้องบอกว่าเรือนอรินี่มันเหนื่อยมากๆต้องทำเป็นสี่ห้าเท่าหรือสิบเท่าก็ต้องทำนะครับไม่ใช่คนอื่นเขาทำเป็น สองเท่าแล้วจบเรานี่ยังต้องทำต่อครับเคยเห็นภาพในสื่อออนไลน์ไหมขุดขุดจะหาทองอ่ะอีกนิดเดียวจะเจอแต่เราเลิกไงแต่อีกคนนั้นยังขุดต่อเขาก็เลยได้ไงเหนื่อยต่อแล้วประสบความสำเร็จครับบอกเลยนะเพราะดาวพฤหัสดีกับตัวเราครับ เนี่ยทีนี้บ้างครับดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีตุลมาตั้งแต่เกิดครับ อันเนี้ยเดิมเป็นเทวีโชคจรเป็นราชาโชคโอ้โหดีทั้งเดิมของเก่าและของใหม่พูดง่ายประสบความสำเร็จร่ำรวยยิ่งใหญ่ ใหญ่มากด้วยเพราะทั้งเทวีราชามันใหญ่มากมีทั้งผู้หญิงผู้ชายและเมตตาอุปถัมภ์เราแบบสุดๆเลือกเอาเลยจะทำกับผู้หญิงกับผู้ชายได้หมดนะครับแต่ไปอยู่ในปัตตานีไปอะไรคู่ครองคนรักสายเปย์เจอคู่ลงเอยแต่งงานมีลูก อ่าหรือเนี่ยเมื่อกี้ดาวพฤหัสบดีเข้าเรือนปุตตะราศีสิงห์ก็ทายว่ามีลูกก็ได้นะครับเออ แต่ให้รู้แหละทำอะไรเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามดีทำอะไรแบบมีหุ้นส่วนจะช่วยด้วยเกื้อกูลอุปถัมภ์ประสบความสำเร็จอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับอีกเรือนภพหนึ่งที่ประสบความสำเร็จร่ำรวยครับถ้าดาวพฤหัสเดิมอยู่ราศีตุลครับ ต่อมาครับดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีพิจิกตั้งแต่เกิดอันนี้ตำแหน่งเป็นมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุบันฟันฉงเฉงโหเหนื่อยครับอันนี้ก็ต้องบอกฟันฉงเฉงคือต้องเหนื่อยต้องลากเลือดแล้วไปอยู่ในเรือนมรณะอีกเห็นไหมมันก็แปลว่าเรียนอีกอย่างไปทำอีกอย่างเถอะครับจะดีอะไรตรงๆมักไม่ค่อยได้ประสบความสำเร็จ สองไปแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมซ่อมแซม renovate ออนไลน์โซเชียลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศทำอะไรอย่าทำนานทำอะไรแล้วเปลี่ยนให้ไวๆอย่าอยู่นิ่งๆจะประสบความสำเร็จครับจะรวยมากครับอ่าบอกเลยแต่ต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นนะครับอ่าอันนี้ให้เข้าใจตรงกัน ต่อมาดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีธนูตั้งแต่เกิดครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่นคงเห็นไหมพอเป็นราชาโชคก็จะประสบความสำเร็จ ดังมีชื่อเสียงต่างถิ่นต่างแดนโกอินเตอร์ อ่าผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์เข้าวัดทำบุญยิ่งเจริญรุ่งเรือง อ่าการศึกษาประสบความสำเร็จโอ้โหเดิมดีจรมาดีท้ายดีอย่างเดียวเลยความสำเร็จทับตัวเราด้วยนะครับ ลัคกี้ทุกอย่างเลยนะครับ อ่าต่อไปครับดาวพฤหัสบดีเดิมอยู่ราศีมังกรอันนี้ต้องบอกครับอยู่ในเรือนการงานมันก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องงานแหละแต่ถามว่าสำเร็จง่ายไหมเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเพราะดาวพฤหัสบดีเดิมเป็นนิดครับนิดก็คือนิดๆหน่อยๆไม่มีกำลังอ่ะเพราะนั้นเราก็ต้องขยันต้องทำเป็นสองเท่าสามเท่าสี่เท่าห้าเท่าครับ นะแล้วสองต้องทำในสิ่งที่ถูกกฎหมายถูกศีลธรรมนะครับอย่าไปทำอะไรผิดๆนะเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นนิดมันจะตุกติกขี้โกงได้แต่ถ้าเราโกงอยู่ก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับแต่ถ้าเรา ยอมเหนื่อยยอมสู้ยอมแลกยอมฝ่าฟันหน่อยแล้วอยู่บ้านดาวเสาร์ยังไงต้องอึดถึกทนอ่ะต้องอาศัยประสบการณ์เยอะๆใช้ความเก่าเยอะๆครับความรู้เนี่ยแทบไม่ค่อยได้ใช้แต่ใช้ประสบการณ์ก็คือพลิกแพลงต่อยอดเอานะครับเชื่อในประสบการณ์ความรู้มีไว้เป็นพื้นฐานเท่านั้น แต่ต้องต่อยอดและประสบความสำเร็จนะครับตรงนี้เห็นไหมสู้ๆหน่อยนะครับคนอยู่มังกรนะครับแล้วดาวพฤหัสบดี ต่อไปครับราศีกุมครับ อ่าตอนเกิดอยู่ในเรือนลาภะครับอันนี้แหละมีโชคมีลาภประสบความสำเร็จเสี่ยงโชคแล้วรวย แล้วดาวราหูก็มาทับอยู่ด้วยโอ้โหถึงปลายปีอ่ะคิดดูแล้วกันถูกกันรัวๆถูกหวยกันสะใจเลยนะครับซื้อผ่านโลกออนไลน์ก็ได้อ่าเพราะอยู่ในบ้านพระราหูสองราหูคืออะไรทำผ่านโซเชียลทำธุรกิจทำงานทำอะไรเนี่ยผ่านโซเชียลเยอะๆหรือทำช่วงในกลางค่ำกลางคืนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะดีนะครับ บอกเลยจะทำให้เราประสบความสำเร็จครับเห็นไหมอันนี้ก็เป็นดีเหมือนกันนะครับอยู่ราศีกุมอ่าเห็นไหมอันนี้คือตามพื้นดวงเกิดสิบสองเดือนภพแต่ยังมีตามวันเกิดอีกครับ นี่ครับไปฟังกันได้เลยเกิดวันอาทิตย์เป็นเช่นไรครับดาวพฤหัสบดีเป็นอุตสาหะเอาแล้วอุตสาหะแปลว่าอะไรต้องเหนื่อยต้องพยายามต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันถึงจะได้ราชาโชคถึงจะประสบความสำเร็จไงทำไหมทำนะครับจะดีแต่ยอมเหนื่อยไหมเหนื่อยครับ เกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรกันบ้างครับเป็นมูลละโอ้โหมูลละก็มูลค่าทรัพย์สินที่ดินเงินทองต่างๆเข้ากันรัวๆเลยแปลว่าเกิดวันจันทร์นี้ดีมากเงินจะเข้าจะประสบความสำเร็จจะร่ำรวยมากค้าขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์ยิ่งประสบความสำเร็จหรือหยิบจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทองครับเอาเลยครับจัดหนักจัดเต็มครับ เกิดวันอังคารเป็นอะไรครับเป็นสีตามทักษะอ้าวสีก็คือโชคลาภความสำเร็จยิ้มแย้มแจ่มใสเดี๋ยวสิ่งดีๆก็วิ่งมาเองเลยคือจะได้แต่ไม่ค่อยเหนื่อยอันนี้คือดีหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองเป็นกอบเป็นกำโอ้โหผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์เอาเข้าไป ต่อไปครับดาวพฤหัสบดีเป็นเดชครับ เดชคืออะไรอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไงแสดงว่ามีเลื่อนขั้นมีเลื่อนตำแหน่งได้ยศถาบรรดาศักดิ์ใหม่ตำแหน่งใหม่กิจการใหม่ ยิ่งใหญ่ พูดแล้วมีคนฟังความรู้สติปัญญาพาเรามีอำนาจทางด้านการเงินก็ได้โหดีครับอันนี้บอกเลยพุธพุธกลางวันด้วยนะ คือวันพุธหกโมงเช้าถึงก่อนหกโมงเย็นเท่านั้น เช่นเกิดสองทุ่มวันพุธนี้ไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่พุธกลางวันนะอันนี้ต้องบอกนะครับอ่าเพราะนั้นเกิดสมมติเกิดบ่ายโมงวันพุธอันนี้ยังได้อยู่ยินดีด้วยนะครับ เกิดวันพฤหัสบดีครับดาวพฤหัสบดีเป็นบริวารเอาแล้วทำเองครับทำเองแปลว่าอะไรเหนื่อยครับไม่เหมือนวันที่ผ่านมามีสิทธิ์สั่งได้ พามีคนพารวยแต่อันนี้ต้องรวยด้วยตัวเองหรือไม่ก็ใช้ลูกน้องเยอะๆหน่อย ถึงจะประสบความสำเร็จอ่าอันนี้ก็ต้องเข้าใจเนาะเราเกิดวันพฤหัสหรือใช้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วในตัวเราบริวารแปลว่าความรู้ความสามารถในตัวเราที่มีอยู่อ่ะมีอะไรบ้างล่ะนั่นแหละเอาไปทำจะประสบความสำเร็จเกิดราชาโชคผู้ชายจะช่วยนะครับหาลูกน้องผู้ชายเยอะๆก็จะดี เกิดวันศุกร์กันบ้างครับดาวพฤหัสเป็นมนตรีครับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะเมตตาอุปถัมภ์เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เยอะๆไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาครูบาอาจารย์หัวหน้าในที่ทำงาน หรือลูกค้าที่มันดูมี seniority อะไรเงี้ยเข้าไปตัวคุยเลยมนตรีคือจะอุปถัมภ์ค้ำชูเกื้อกูลทำให้เราไม่เหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จด้วยโอ้โหดีมาก ต่อไปเกิดวันเสาร์ครับดาวพฤหัสบดีเป็นอายุครับ อายุคืออะไรก็ไปคุยกับคนมีอายุไงที่มากกว่าเรา senior กว่าเราแก่กว่าเราประสบการณ์เยอะกว่าเรา ถนัดด้านนั้นมากกว่าเราเนี่ยเขาไปคุยประสบความสำเร็จหรือทำอะไรเกี่ยวกับคนมีอายุดิสุขภาพอาหารเสริมบำบัดดูแลรักษาตกแต่งต่อเติม ทำให้อ่อนกว่าวัยดูเด็กลงเกี่ยวกับอายุทำได้หมดแล้วฟิตนงฟิตเนสเกี่ยวกับสุขภาพ healthy ไปทำซะจะดีไปเป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์ไปสอนเรื่องการดูแลสุขภาพเอาได้หมด อ่านี่คือสั้นๆนะเพราะเวลามันมีน้อยนะ ถ้าเจาะลึกก็มาดูกันได้ อ่าแล้วสุดท้ายครับดาวเป็นกาลากินีเนี่ยหลายคนกลัวเฮ้ยจะไม่ดีแน่เลยว่ะเป็นกาลากินีคือเกิดพุธกลางคืนพุธกลางคืนคือ หลังหกโมงเย็นวันพุธไปถึงก่อนหกโมงเช้าวันพฤหัสเช่นตีสองของเช้าวันพฤหัสแต่ก็ยังเป็นคนวันพุธกลางคืนเนี่ยอันนี้ได้สี่ทุ่มวันพุธได้พุธกลางคืนกาลากินีแต่อย่าลืมว่ากาลากินีได้อะไรครับได้ราชาโชคนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าแปลกใจถ้าผมทำผิดก็ขออภัยด้วยเพิ่งมาเห็นว่าเป็นเกษตราธิบดีขอโทษด้วยนะครับตรงนี้แต่ให้รู้ไว้ครับว่า คืออะไรคือเราจะต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นเราถึงจะประสบความสำเร็จคนอื่นก็ทำสองครั้งแล้วเสร็จแล้วได้เงินไปแล้วร้อยร้อยล้านแต่ของเราต้องทำอะไรสิบครั้งถึงจะได้ร้อยล้านทำไหมทำเถอะครับเพราะได้ราชาโชคแต่มันต้องทำบนความถูกต้องถูกกฎหมายถูกศีลธรรมจรรยาบรรณ ดวงนี้ถ้าไปหลงผิดหวังรวยทางลัดไปยักยอกก็จบเหมือนกันเพราะเป็นกาลกินีมันจะพังแต่ถ้ายอมเหนื่อยหน่อยแล้วไปทำอะไรเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเยอะๆจะดีสอง ไปทำอะไรที่ไม่ตรงกับที่เราเรียนมายิ่งดีดวงนี้ไปเรียนทำอะไรที่เรียนแล้วมันไม่ไม่รุ่งแต่ทำอะไรที่มันไม่ตรงดันรุ่งครับ เช่นจบหมอแต่ไปเป็นดาราอย่างเงี้ยอ้าวได้จบวิศวะไปเป็นพ่อค้าออนไลน์เออเนี่ยมันต้องไม่ตรงอ่ะ อย่างของผมเนี่ยอะ จบมหิดล เห็นไหมต้องไปอยู่โรงพยาบาลแต่มาเป็นหมอดูนักพยากรณ์นักโหราศาสตร์ไม่ตรงแต่ดีแต่รวยกว่าอ้าวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นกาลกินีก็ดีก็รวยได้แค่ไปรวยในแบบต่างต่างต่างรูปแบบที่เราเคยเป็นไม่เหมือนเพื่อนเราเท่านั้นเองก็ประสบความสำเร็จได้ราชาโชคร่ำรวยครับ อ่าแล้วก็ก่อนจากกันไปครับโอ้โหอาจารย์ทำคลิปดีขนาดนี้ช่วยกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks กันได้เลยนะครับ ปุ่มอยู่ตรงกดไลค์กดแชร์แล้วก็ รูปหัวใจขอบคุณครับจะเริ่มขอบคุณที่สี่สิบบาทก็ได้ครับเป็นกำลังใจหนึ่งร้อยบาทยิ่งดีสองร้อยบาทยิ่งแจ๋ว หนึ่งพัน บาท very good ดีสุดๆเลยและแตะซื้อและส่งครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบเจาะลึกถึงพื้นดวงให้นะครับตรงนี้ อ่าและใครที่อยากดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาเป็นการส่วนตัวเพราะปีหน้าดวงชะตาจะเป็นเช่นไรดาวใหญ่ย้ายเนี่ยยินดีครับดูเจาะลึกจะแม่นมากค่าครูเท่าไหร่ ดูแล้วได้อะไรบ้างต้องทำยังไงฟังต่อได้เลยหรือมีภาพแสดงดวงชะตาเนี่ยดีอย่างไรเช่นเราจะดูลัคนาไปฟังลัคนาเพราะลัคนาแม่นกว่าราศีและมีบูชาติดตัวไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้างนี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ แอดไซน์เกรทเทวาหกห้า ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์ เกรทเทวาหกห้า นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้